งดลงคลิปตอนช่วงเย็นๆนะครับ เพราะว่าผมต้องชาร์จแบตอะเพราะว่า แบตผมจะหมดแล้วแบตโทรศัพท์ผมจะหมดแล้วก็ ทุกคนไว้รอดูคลิปอีกทีก็ พรุ่งนี้ละกันนะครับไว้เจอกันแล้วเจอกันนะครับพรุ่งนี้มีคลิปให้ดูเต็มอิ่มแน่นอนรอดูได้เลยนะครับ พรุ่งนี้อาจจะมีคลิปร้องเพลงก็ได้นะครับหรือไม่ก็อาจจะมีคลิป เกมลงก็ได้หรือไม่ก็คลิปวงบัสหรือก็ก็ไลฟ์สดเนี่ยไม่รู้ผมจะลงอะไรรอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรน่าสนใจอีกนะครับ ส่วนช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายกับน้องๆสักเท่าไหร่เพราะว่า ช่วงนี้เน็ตผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ค่อยได้ถ่ายข้างนอกก็สามารถจะถ่ายแต่มุมมุมประจำผมก็คือมุมนี้กับมุมนี้มุมเดิมๆนะครับก็ ทุกคนอาจจะเบื่อแหละแต่ก็ไม่รู้อะมันไปถ่ายข้างนอกไม่ได้จริงๆอะเพราะว่ามันไม่มีเน็ต เน็ตมัน ไม่ดีเน็ตมันเสียหรืออะไรไม่รู้ก็นั่นแหละก็ถ่ายได้แค่นี้นะครับก็ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องปิงปิงไฮเอเนอร์เกชแนลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาบอกแค่นี้แหละแล้วก็เจอกันบายบาย